เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพรีวิวนะครับผมสองตัวละครนะครับที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟจริงๆมันน่าจะเข้าทั้งสองเซิร์ฟแหละเนาะเออมันมันเข้าแหละเอาเป็นว่ามันเข้าทั้งสองเซิร์ฟนะครับวันที่ยี่สิบแปดเวลาประมาณเก้าโมงนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะก็มาครับวันนี้เรามาพรีวิวสกิลกันวันนี้ต้องขออภัยนะผมอาจจะไม่มีเอ่อดูสกิลถ้าไม่ตายนะต้องขออภัยด้วยเพราะวันนี้ว่าผมอะมาอยู่ห้องแฟนนะครับผมก็มา มาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับว่ามาดูซิว่าโกคูทำอะไรได้นะครับแล้วก็พิคโคโล่ทำอะไรได้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยตอนนี้โกคูมันเท่มากเลยนะผมใช้คำว่ามันโคตรเท่เลยเพื่อนแบบมันดูเรียบง่ายนะแต่แบบผมชอบโกคูแบบร่างนี้นะมันดูแบบกำลังแบบกำลังแบบกำลังหนุ่มกำลังแน่นอะเออคือแบบเป็นโกคูที่แบบกำลังแบบวัยรุ่นอะเออวัยใสอะอะไรประมาณเนี้ยเนาะโอเคมาดูนะครับก็มีแอนิเมชันเปิดตัวนะครับเหมือนเดิมเลยตัวนี้แล้วก็จะการ์ด All Attack หนึ่ง turn นะครับผมแล้วก็คีบวกสองนะครับ Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะไม่เข้าใจนะครับว่าเอาหนึ่งอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาทำไมก็ไม่รู้นะฮะมันกวนตีนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะครับลุงบันความสามารถนี้ครับผมจะอยู่ได้ทั้งหมดห้า turn โอ้โหห้า turn เลยนะหลังจากที่ตัวละครนี้ปรากฏตัวมานะครับ turn แรกการ์ด All Attack ตัวหนาๆไปเลยนะครับนอกจากนั้นยังไม่หมดนะครับความสามารถติดตัวคือคีบวกสาม Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคือเยอะนะเพื่อนหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะแล้วก็ยังจะบวก Attack and Defense อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้โดนโจมตีนะครับ max สูงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าตัวละครตัวนี้ครับโดนโจมตีถึงสิบครั้งเมื่อไหร่นะครับจะบวกไปเลยนะครับพลังโจมตีและพลังป้องกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับ stack ของตัวตัวเองอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วบวกกับอีกห้า turn อีกร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยห้าสิบเอ็ดแม่งโคตรเยอะเลยนะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเราโดนตีถึงนะแต่ผมมองว่าเราจะโดนตีถึงจริงๆเหรอวะคือแบบเข้าใจว่าเอ่อห้า turn ที่แบบเราจะ stack ได้สูงสุดอะเราจะโดนตีถึงจริงหรือวะเราอาจจะตายก่อนก็ได้ถูกไหมเออหรือแบบเราอาจจะใช้อย่างอื่นก่อนหรือไม่มันก็ตายก่อนนะครับผมแต่มันบวกเยอะมากเป็นตัวละครที่บวกเยอะมากๆนะครับในห้า turn นี่คือยังเอาผมบอกเลยยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมจะทำการตีทะลุทุกอย่างเลยนะเมื่อเจอกับศัตรูหนึ่งตัวอันนี้คือความสามารถที่ดีมากๆเลยนะครับเรามองข้ามไปได้เลยนะไอ้เรื่องสีถ้าเกิดเจอศัตรูหนึ่งตัวนี่โคตรดีนะครับผมแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับผมที่จะเขาเรียกว่าอะไรลบไอ้การโจมตีประเภทคลีไอ้พวกปล่อยพลังคลื่นอะไรพวกนี้โกคูตัวนี้ทำการป้องกันนะครับผมอย่างสูงนี่คือเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังดีนะดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับผมใช้ได้นะครับผมแล้วก็ได้รับความสามารถสุดขี้โกงนะครับ High Change Guard All Attack นะครับมีความสามารถอย่างสูงป้องอาโอกาสอย่างสูงเหมือนกันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวที่พึ่งดวงไหมก็ใช่ครับ พึ่งดวงนิดนึงนะครับผม และนอกจากนั้นนะยังไม่หมดนะ อ่า จะทำการโจมตีซ้ำแน่นอนนะครับ แล้วก็มีการเกรดนะครับผมที่จะเป็นท่าไม้ตาย สี่ turn นะ เมื่อตัวละครนี้มี เอ่อ เมื่อการ์ดทำงาน หมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อเราติดการ์ด All Attack ก็คือ High Change ก็คือสมมติเราติดปุ๊บ จะทำการ อ่า ตีซ้ำและการตีซ้ำนะครับเพื่อน มีโอกาสที่จะเป็นเกรดเลยนะ ที่เป็นท่าไม้ตายนาน สี่ turn โอ้โห หมายความว่าเรามีสิทธิ์เบิ้ลท่าไม้ตายได้เลยนะ เกรดนี่คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนคือเยอะมากๆนะครับ โคตรดีนะครับผม แล้วก็ยังจะบวกพลังป้องกันอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อการ์ดทำงาน ว้าว max สูงสุดนะครับผมคือ หนึ่งร้อย โอ้โห คือตัวมึงจะหนาไปไหนครับโกคู ผมว่าโกคูตัวนี้แม่งบวก บวก damage บวกอะไรยังเอาเลยอะ เอามากๆ โคตรโหด <laughs> โคตรโหด ใช้คำนี้เลยนะ โคตรโหดนะครับ แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะเพื่อนยังจะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทำการโจมตีซ้ำ และก็การันตีว่าเป็นท่าไม้ตายและการ์ด All Attack ผม ในตอนที่ เพื่อนๆในทีมนะครับ มาเขาเรียกว่าอะไร มี skill เกิดใหม่อ่ะ ก็คือมีตายและเกิดใหม่นะครับ ก็คือรับความสามารถนี้ไปเต็มๆเลย โอ้โห อุ้ย All for One ปะเนี่ย <laughs> All of One passive มันคือ All of One เว้ย กูรู้ว่า All for One เฮ้ย ทำไมมึง ความสามารถมึงดูดียังไงโกคู เป็นตัวละครที่ความสามารถแม่ง จากที่อ่านมาเนี่ย คือแม่งดีหมดเลยนะเว้ย คืออาจจะจุดอ่อนอะ จุดอ่อนอย่างเดียวคืออาจจะดวงไม่ดีดวงแตกก็คือการ์ดไม่ติด แต่นี่คือตัวละครที่ เราเรียกว่าอะไร มีการ์ดมาให้ แล้วเป็นตัวตัวละครระดับ ยู อาร์ แต่ความสามารถมึงกูนึกว่า แอล อาร์ นะฮะ นี่คือถ้าเกิดใครไม่บอกผมนี่ ผมคิดว่า แอล อาร์ นะ คือ คือความสามารถมึงจะเยอะไปไหน เข้าใจแหละ มันน่าจะเป็นตัวละครโกคูในภาค World Tournament น่ะ ที่เจอกับจอมารพิคโคโลน่าจะเก่งที่สุดแล้ว มันคงกะไม่ทำเก่งกว่านี้อีกแล้ว ดูจากที่มันทำแบบนี้นะเพื่อนคือมันกะทำแบบ ใช้ยาวๆ แล้วมีความสามารถดีด้วย มาดูความสามารถ อ่า เขาเรียกว่าอะไร Standby Skill นะครับ ว่าทำอะไรได้นะผมใช้งานได้นะก็ต่อเมื่อเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะใช้ได้หลังจากผ่าน turn ที่ หก ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็จะเข้าสู่โหมด Standby เนี่ย สี่ turn หืม คือแบบ ไอ้ ผมไม่ขออนุญาตเลยนะ คือมึงเป็นตัวละครที่แบบออกแบบมาเหมือนมันมันเก่งเกินอะ เอาตรงๆคือมึงออกแบบมาเก่งเกินอะไอ้โกคู <laughs> มาดูกัน มาดูความสามารถนะครับผมหลังจากที่เขาเรียกว่าอะไร ตายแล้วเกิดใหม่ เอ้ยไม่ใช่ตาย <laughs> ไม่ตายเลยเกิดใหม่ดิมันเป็นความสามารถไอ้ standby อ่ะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเพราะว่ามี standby มาไงความสามารถ standby ก็คือจะทำการตัวนี้จะไม่เอ่อเมื่อเข้าสู่โหมด standby นะครับผมจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับผมเนาะแล้วก็จะซับเพื่อนเลยนะคีบวกสามคือซับตัวไปเลยนะครับคีบวกสาม attack บวก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Earth Breed Fighter เนี่ย cat เนี้ยจะได้รับ defense นะครับบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นตัวเองแล้วก็ World Tournament ที่ตัวละครเพื่อนจะได้รับพลังป้องกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นตัวเองแล้วก็มองเห็นท่าไม้ตายของศัตรูนะครับผมโอ้โหมองเห็นท่าไม้ตายเลยนะอันนี้คือความสามารถมองเห็นท่าไม้ตายอ่ะคือแบบเป็นความสามารถที่แยกออกมาเลยนะครับผมแล้วทำการฮิวเลือด ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโหเมื่อตัวละครในในในทีมนั้นอ่ะในใน rotation นั้นโดนโจมตีแล้วก็ตายนะครับผมโห เอาเรื่อง นะครับเอาเรื่องแล้วก็จะโจมตีนะครับเป็น Finish Effect บวก Attack ห้าร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้า ยังเถื่อนนะครับ กูเรียกว่า แอล อาร์ ครับผมเออออกแบบมาแบบ ออกแบบมาแบบโหดโหดมากผมใช้คำว่าโหดมากนะออกแบบมาดีเอาง่ายออกแบบมาดีมากๆเลยสำหรับโกคูนะครับผม โอ้โห เอาเรื่องดีขนาดนี้ ไม่เปิดไม่ได้แล้วนะครับถามว่าให้กี่คะแนน ว้าจริงๆผมอยากให้มันเยอะมากนะให้เกือบถ้าถ้าจะนับเฉพาะมันเป็น ยู อาร์ นะผมให้เกือบสิบเลยได้ไหมประมาณเก้าแล้วกันไม่อยากให้สิบอ่ะสิบมันเวอร์ไปมันเก้า เก้าจุดห้าผมมองว่าเป็นตัวละครที่เก่งเก่งในตัวเองครบคือชงกินเองหมดอะทุกอย่างกินเองหมดอะคือชงเองโหดเองเก่งเองนะครับเข้ากับภาคดีแล้วก็มาดูข้อข้อจุดระวังแล้วกันนะครับในเรื่องของ link skill ที่อาจจะมีปัญหาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะดูจากลิงก์มันมีพวก World Tournament แต่ผมคิดว่าโกคูน่าจะลิงก์ได้ดีอยู่แล้วยังไม่ค่อยเป็นห่วงเท่ากับคุณลุงปิกโกโลนะฮะเอออันนี้ใช้อันนี้บอกนะไม่ค่อยน่าห่วงเท่ากับคุณลุงปิกโกโลนะฮะผมก็เอาเป็นว่าโกคู ผมมองว่าค่อนข้างโหดใช้คำว่าโหดมากๆเลยดูแลตัวเองได้แน่นอน damage แรงใช้คำนี้เลยห้า turn แรกคือเอาอย่างเอาผมบอกเลยโกคูห้า turn แรกอย่างเอานะครับมีความสามารถในการอ่าช่วยด้วยช่วยชีวิตได้ด้วยนะครับดีเอาง่ายคือโกคูดีนะครับผมดีมากๆเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ตัวของปิกโกโลบ้างดีกว่าเนี่ยผมว่าทำอะไรได้ เอาเลยครับผมเรามาดูความสามารถของปิกโกโลกันบ้างดีกว่านะครับการ์ดสวยมากปิกโกโลคือแบบเอาเรื่องอะร่างกำลังแบบบ้าคลั่งใช้คำว่าเป็นร่างบ้าคลั่งนะครับผม leader นะครับนำ Gifted Warrior Terrifying แล้วก็ Cat โอ้โหผมเกลียด Cat นี้มากนะไอ้ Cat ที่เป็นตัวใหญ่อะนะผมตอนนี้รู้ไหมไอ้ Cat เนี้ยผมไม่ชอบจำสับสนกับไอ้ Cat ลิงยักษ์อะ เออแม่งกูงงว่ามึง มึงคือ Cat เดียวกันไหมวะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมี Cat หนึ่งที่มันในขาอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องแต่เป็นลิงยักษ์อย่างเดียวอะเอองงเหมือนกันนะก็นำถึงสาม Cat เลยนะครับสำหรับคุณลุงปิกโกโลนะครับโกคูรู้สึกมันจะนำแค่สอง Cat เองนะเออไอ้นี่ล่อไปสาม Cat นะครับมึงเอาเรื่องนะเนี่ย คือแบบรู้ไง ว่าคนไม่น่าจะเปิดเยอะเลยกูจัดให้สาม cat เลยละกันนะครับผมแล้วก็คีบวกสาม เอช พี Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็บวกเพิ่มอีก สามสิบ นะครับ Battle of Fate แล้วก็ World Tournament ตรงนี้เหมือนกับโกคูทุกอย่างเลยนะครับ Battle of Fate นี่ทั้งโกคูแล้วก็พิคโคโลตัวนี้อยู่ทีม แปด ปีได้ครับ โอ้โห อย่างตึงผมบอกเลยทีม จี ที แปด ปีอย่างตึงตัวเก่งโคตรเยอะเลยครับผมแล้วก็ไม่เป็นไรมาดูความสามารถก่อน นะครับว่าพิคโคโลทำอะไรได้ แอนิเมชันเปิดตัวนะครับผมแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะโอ้โห มีโอกาสอย่างสูงที่จะโจมตีเป็นท่าไม้ตายนะครับคือแบบมึงมึงมาถึงมึงมึงเบิ้ลเลยมึงโหดเลยนะครับมีความสามารถนี้ติดตัวมาเลยนะครับผมแล้วก็ อ๋อความสามารถมันสสลับกันกับของโกคูใช่ไหมไอ้นี่โกคูการ์ดเว้ยหนึ่ง turn แต่ไอ้นี่คือ กูไม่เข้าใจครับทำไมทำปิกโกโลมาอย่างเงี้ยแล้วมึงไม่ให้มันแบบการันตีไปเลยล่ะว่าตีติดท่าไม้ตายผมถามจริง นะครับคือของไอ้โกคูใช่ไหม การ์ด all attack หนึ่ง turn เว้ยของปิกโกโลแม่งให้เป็น high เว้ยไม่เข้าใจว่ามันลำเอียงว่ะอันนี้ผมแบบ ผมขอท้วงสิทธิ์ให้คุณลุงปิกโกโลได้ไหมคือมึง คือมึงอะไรอะลุงบานมึงเอียงอะเนี่ย high change เอามาทำไม โกคูมึงการ์ดคุณลุงปิกโกโลแม่งต้องแบบต้องไปลุ้นอะโอ้โห นะครับผมก็เหมือนโกคูทุกอย่างเลยนะครับห้า turn แรกแข่งโป๊กครับใช้คำนี้ <laughs> ห้า turn แรกแข่งโป๊กนะครับเก่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ skill เหมือนกับโกคูนะครับในเรื่องของคีบวกสามแต่ defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อ่าบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนการที่ตัวนี้ยิงถ้าไม่ตายคือยิ่งยิ่งยิงถ้าไม่ตายเยอะ ตัวเองยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่าซ้อนทับได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะ อืมผมมองว่า stack ปิกโลดูจะ stack ได้ง่ายกว่าโกคูนะโกคูมันต้องโดนกระทืบไงแต่อันนี้คือยิงทีเพิ่มทียี่สิบยิงทีเพิ่มยี่สิบนะครับผมแล้วก็เจอศัตรูหนึ่งตัวตีเข้าทุกๆสีนะครับแล้วก็มีโอกาสปานกลางนะครับผมที่จะ อ่าเป็นท่าไม่ตายก็คือปิกโกโลแม่ง เป็นตัวที่ตีเบิ้ลโหดมากนะคือมันตีเบิ้ลเว้ยตีเบิ้ลอยู่แล้วมาติดให้แล้วก็ medium สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นท่าไม่ตายนะครับผม มันจะกลับกันของโกคูนะครับโกคูมันจะแท้งดีแต่อันนี้ไอ้ปิกโกโลมันการันตีว่ามันตีซ้ำแล้วคุณก็ไปลุ้นเอาว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรท่าไม่ตายหรือเปล่านะครับ medium สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะสลับกับโกคูไปเลยนะครับแล้วก็บวกพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใน turn ที่ตัวละครตัวนี้นะครับรับการโจมตีอืม อืม คือตัวนี้โดนโจมตีปุ๊บบวกไปเลยครับ Attack and Defense หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ แต่แบบแต่มึงไม่มีการ์ด All Attack แล้วมึงจะไปรับ damage ทำไมวะ <laughs> เพื่อนๆเข้าใจไหมอะคือแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะคือต้องโดนโจมตีและบวกแต่มึงไม่มีการ์ดไม่มีห่าเลยมึงจะไหวปะเนี่ยนะครับผมแล้วจะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหพร้อมทั้งลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ใน rotation แรกอืม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเมื่อน เข้าใจความสามารถแล้วมัน combo กันเว้ย นี่ไง อยู่เนี่ยคืออยู่ช่องแรกอะ่ะ คือคือโห stack บวกเยอะมากนะ เกือบ สี่ร้อย กว่าได้เลยนะครับเพื่อนๆทำเป็นเล่นไป stack บวกสูงมากนะครับ stack บวกดีมาก แล้วก็เอาไปเจอกับพวก วี ดี ยู ซี Super Battle Road Extreme Battle Extreme Battle Road ไปได้หมดเลย เพราะมี Attack and Defense ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรดี ดีมากๆ นะครับผม แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะเพื่อน ยังจะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนะครับผมโห และก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสอย่างสูงที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ เมื่ออยู่ในตำแหน่งที่สองที่สามการโจมตี โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ คือสรุปง่ายๆนะ ผมจะสรุปให้ฟังนะอีพิกโลนี่โกงมากๆนะ มัน มัน มันตีเบิ้ลยับๆเลย คือถ้าอยู่ในตำแหน่งแรกครับ เราจะได้ Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คุณฟังไว้นะ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก้อนแรก บวกกับอีก ห้า turn แรกที่ปรากฏตัวมาอีก หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกกับของตัวเองอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นเท่าไหร่ครับ กูลืมครับ สองร้อย สองร้อย ใช่ไหม เป็น สามร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือบวกเพียวๆไปแล้วนะ แล้วก็สมมุติถ้าสลับกันเมื่อมาอยู่ในตำแหน่งที่สองที่สาม ไอ้ความสามารถ Attack Defense บวกหนึ่งร้อยไม่หายเว้ย แม่งมาอยู่ อ่า ในตำแหน่งที่สองที่สามอีก ก็คือไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งหรือตำแหน่งที่สองที่สามอ่ะ มันก็ยังคงจะ boost damage ได้ถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเอาเรื่องเลยนะครับผม แล้วมองว่าน่าจะ boost ได้ดีกว่าโกคูอีกนะครับผม นี่ผมจะไม่บวกอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย เกินครับ สี่ร้อย กว่า จัดไป ถ้าผมไม่บวกเลขผิดนะ ถ้าบวกเลขผิดขออภัยด้วย ตัวเลขแม่งเยอะเหลือเกินว่ะ ตาลายนะฮะ คือเป็นตัวละครที่ตัวเลขบวกเยอะมากนะครับ ผมปวดหัวอีกแล้วตอนเล่นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณจะแท้งก็อยู่ตำแหน่งแรกแล้วกัน เพราะว่ามันลด stack บอสได้ด้วยดีกับพวกที่ผมบอก วี ดี ซี Super Battle Road ดีมากเลยนะครับผมอยู่ตำแหน่งที่สองที่สามก็เป็นตัว damage เพราะว่ามีโอกาสเบิ้ล โอ้ว้าวนะครับปิกโกโลเป็นตัวหนึ่งที่น่าดูแล้วน่าจะเล่นมันนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเล่นมันแล้วก็โอ้โหไม่ไม่ stack ว่ะ เสียดายนะไม่ stack พลังโจมตีพลังป้องกันนะ ถ้า stack พลังโจมตีพลังป้องกันผมว่าน่าจะสุดมากๆเลยสำหรับคุณลุงปิกโกโลนะครับ คุณลุงปิกโกโลนะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความสามารถในการแปลงร่างนะครับผมก็ไม่ไม่เหมือนกับโกคูนะโกคูมันเป็น standby ส่วนคุณลุงปิกโกโลจะเป็นการแปลงร่างครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn ที่สี่นะครับ แล้วก็อ๋อเจอกระซูสองตัว หรือใช้คำว่าหรือแล้วกัน หรือเจอกระซูสองตัวนะครับ ผมก็ใช้ได้นะ ผมว่าไม่น่ากาก การแปลงร่างของคุณลุงปิกโกโลไม่น่ากากนะครับ ผมใช้ได้ ผมมองว่าคุณลุงปิกโกโลเอาเรื่องนะครับผม แล้วก็ Active Skill ของคุณลุงปิกโกโลนี่ก็ตีศัตรูทุกตัวเลยนะ ไม่ธรรมดานะครับผม แล้วก็ลบ action ของศัตรูได้ด้วย หนึ่ง turn ใช้ได้ใช้ได้นะครับผม มาดูความสามารถหลังจากแปลงร่างดีกว่าว่าคุณลุงปิกโกโลเนี่ยทำอะไรได้นะครับผม เอาเฮ้ย หาไม่เจอไปเลยนะ โอเคครับ ความสามารถหลังจากที่แปลงร่างได้ของคุณลุงปิกโกโลนะคือคีบวกสามเลยนะ แล้วก็ตีเข้าทุกทุกอย่างเลยครับ แล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะเป็น critical สุดยอด บอกเลยว่าคุณลุงปิกโกโลแม่งเอาจัดเลยเพื่อน คือแบบแปลงร่างแล้วนะครับ คีบวกสามมาให้ด้วยอย่างฟิน แถมตีเข้าทะลุทุกสี แถมมีโอกาสอย่างสูงที่จะเป็น critical องค์ประกอบในการที่แปลงร่างและโหดดีมากๆ เพราะฉะนั้น ผม อื้อหือ คือจะบอกยังไงดีวะ <laughs> เอาเป็นว่าทั้งสองตัวละครตัวนี้มันดีคนละแบบนะฮะแต่ ให้เรื่องของ การที่เออเดี๋ยวผมขอไปสรุปอีกทีนึงกันเอาเป็นว่าผมขอสรุปคุณแค่คุณลุงปิกโกโลก่อนตัวเดียวแล้วกัน ถ้าให้คะแนนคุณลุงปิกโกโลคุณให้เท่าไหร่โกคูผมให้ประมาณ เก้าจุดห้า คุณลุงปิกโกโลเนี่ยผมให้ประมาณ อืม เก้าแล้วกัน ผมว่ามันไม่กากขนาดนั้นเว้ย ตัวเลขมันบวกสูงมาก ผมอยากดูว่า มันต้องลองเล่นอีกที ถ้าลองเล่นจริงๆอ่ะอาจจะให้คะแนนน้อยลงมาก็ได้ เพราะไม่รู้ว่า ไอ้ตัวเลขสูงพวกนี้มันจะมีประโยชน์อะไรไหมในเมื่อเราทุกวันนี้เราก็รู้อยู่เวลาเราไปลงด่านยากๆอ่ะ มันแทบ ไม่ไหวแล้วแปดปีที่ว่าแน่ยังลงมานอนกองกับพื้นไอ้ตัวเลขสูงนี้ไม่ได้การันตีกับเราไม่ดีเท่าการ์ด all attack แล้วกันผมใช้คำนี้แล้วกันขนาดมีการ์ด all attack กูยังแตกเลย นะครับผมเอาเป็นว่าคุณลุงปิกโกโลยังไงก็ไม่ไม่เท่าโกคูในเรื่องความสามารถรอบด้านการแบกทีม อะไรต่างๆผมมองว่าโกคูยังเหนือกว่า นิดนึงนิดเดียวไม่ได้เยอะแต่ปิกโกโลเป็นตัวที่ จะทำให้คุณอาจจะเคลียร์บอสได้เร็วมากๆเลยเพราะว่ามันยิงแรงยิงแรงโคตรๆเลยและยิงเบิ้ลด้วย นะครับผมเอาเป็นว่าปิกโกโลก็ไม่น่าเกลียดใช้ได้นะครับเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็โอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับทั้งสองตัวหลังจากที่เห็นความสามารถแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมต้องบอกว่าสองตัวนี้เป็นสองตัวละครที่ใช้ได้เปิดไม่น่าเกลียดเลยนะครับถ้าเกิดคุณเอ่อชอบโกคูในเวอร์ชันนี้แล้วก็ชอบปิกโกโลในเวอร์ชันนี้ด้วยผมว่าคุณน่าจะชอบทั้งสองตัวแต่ที่บอกผมให้ภาษีของ โกคูนั่นดีกว่าปิกโกโลนิดหนึ่งแล้วกันในเรื่องของการมีการ์ด all attack แต่ก็อย่าประมาทในเรื่องของ stat ของปิกโกโลที่มันบวกเยอะมากๆนะครับผมให้ให้คิดไว้ตัวนี้ว่าอย่าประมาทมันอาจจะดีก็ได้ใครจะรู้ถูกไหม เนาะแต่ก็อย่างนั้นแหละเราก็รู้ว่าการ์ด all attack อ่ะมันช่วยประกันชีวิตเราได้ดีขนาดไหนการที่มีประกันชีวิตในเรื่องของการ์ด all attack อ่ะ มันทำให้เรา save เพื่อนอะไรต่างๆดีแล้วโกคูมีเหมือนมันมีฮิวเลือดด้วยไงมันก็เหมือนกับ เรามีตัว save เพื่อนอะแต่ปิกโกโลมันเป็นสาย damage เนาะและอย่างที่บอกว่าเกมนี้ไอ้สาย damage อะ มันดีไหมดีแหละแต่แบบ เวลาไปเล่นไหนยากอะสาย damage มันก็ไม่ไหวไงมันแบกทีมไม่ได้นะครับผมก็ถือว่าทำมาแปลกแล้วกันสำหรับปิกโกโลปกติเราจะเห็นภาพของปิกโกโลเนี่ยเป็นตัวรับตีนตัวแบกตัวแบบตัวรับตีนตัวชนแต่รอบนี้ปิกโกโลเขาเปลี่ยนไปครับเขาเป็นตัว damage นะกับการโกคูเป็นตัวแบบตัวรับตีนแทนเออก็ก็ดีนะแปลกประหลาดดีนะครับก็ เอาว่าเก่งทั้งคู่ละกันนะครับสำหรับสองตัวนี้ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างสำหรับตัวละครสองตัวนี้นะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วเดี๋ยว จะมีอีกคลิปหนึ่งที่ที่พูดเรื่องประเด็นว่าจะเปิด ใครดีสำหรับสองตัวนี้เดี๋ยวเราไปจัดหนักกันสำหรับสอง สองตัวสองตู้นั้นดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม